สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก Facebook ทุกท่านครับวันนี้มาดูหลัก10บนนะครับจำนวน4สูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับว่ามัน จะไปนะสนับสนุนกันนะครับกับข้อมูลนะ สูตร2ตัวบนนะครับ6ชุดตรงๆหรือไม่นะครับก็มาคำนวณพร้อมกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้ไปวิเคราะห์พิจารณานะครับ ข้อมูลและก็ความน่าจะเป็นนะของตัวเลขในงวดนี้กันนะครับเป็นยังไงนะไม่มีใคร นะครับทราบได้นะครับ ส่วนนี้เป็นแค่สูตรนะครับ2ตัวบน6ชุดตรงนะก็คงจะยังนะครับไม่สรุปกันในช่วงนี้นะครับ <coughs> มาดูสูตรข้อมูลนะครับหลัก10บนนะครับ4สูตรนะครับเป็นสูตรระยะสั้นๆนะมีสถิติอยู่ที่10งวดรวดนะครับเป็น ข้อมูลและก็แนวทางนะครับงวดนี้จะมานะต่อเนื่องกันอีกหรือไม่นะครับยังไงก็ มาวิเคราะห์พิจารณากันเลยนะครับ ทุกๆข้อมูลนั้นยังไงก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับความน่าจะเป็นของตัวเลขในเชิง คณิตศาสตร์เท่านั้นนะครับดังนั้นก็ขอให้เพื่อนๆสมาชิกทุกท่านโปรดจงใช้นะครับ วิจารณญาณนะของท่านในการรับชมนะครับแล้วก็เลือกตัดสินใจในการนำข้อมูลนะครับไปใช้งานด้วยตัวของเพื่อนๆเองนะครับทุกๆสูตรทุกๆข้อมูลนั้น เป็นเพียงการคาดคะเน การคาดเดาความน่าจะเป็นเท่านั้นนะครับ จัดทำขึ้นเพื่อให้เพื่อนๆสนับสนุนนะครับรางวัลนะสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นนะครับห้ามนำไปใช้ในงานนะในสิ่งที่มันผิดกฎหมายนะครับ มาดูผลรางวัลที่1นะครับ618นะรางวัลเลขท้าย2ตัวบนก็คือ18นะครับ18นะครับนะ18หลัก10บนนะครับ งวดนี้เข้าทั้ง4สูตรเลยนะครับสูตรที่1นะครับได้1 2 5เข้า1นะหลัก10บนนะครับ สูตรที่2 1 2 6นะครับเข้า1หลัก10บนแล้วก็สูตรที่3 1 5 6นะครับ เข้า1หลัก10บนแล้วก็สูตรสุดท้าย513นะครับก็เข้าที่เลข1หลัก10บนทั้ง4สูตรกันเลยนะครับในงวดนี้นะมันจะสนับสนุนกันหรือไม่นะครับอย่างไร เดี๋ยวเรามาคำนวณนะครับไปพร้อมๆกันแล้วก็สูตรวิธีการคำนวณนะครับ <coughs> สำหรับเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่นะครับยังไม่ได้ดูนะสูตรแล้วก็วิธีการคำนวณนะครับเราก็มาดูกันนะครับทั้ง4สูตรนะพร้อมกับสูตรและก็วิธีการคำนวณนะครับ สูตรแรกสูตรที่1นะครับ สูตรที่1นะครับใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักร้อยบน1ครั้งนะแล้วก็หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ8บวก3ได้11นะครับ11บวก9ได้20 20บวก9ได้29 29บวก3ได้เท่ากับ32นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้3บวก3คงที่ได้6นะครับสูตรที่1ได้2 3 6นะครับในงวดแรก สูตรที่2ใช้หลัก หน่วยล่างนะครับ1ครั้งแล้วก็หลักหน่วยนะครับเลขท้ายครั้งที่1 2ครั้งก็จะได้เท่ากับ8บวก0นะครับได้8จากนั้นบวก1คงที่ได้9นะครับแล้วก็ไปบวกด้วย4คงที่ได้เท่ากับ13นะครับก็จะได้8 9 3นะครับ ต่อมาเป็นสูตร <coughs> ที่3นะครับ ใช้หลักหมื่น1ครั้งหลักพัน2ครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับแล้วก็ หลัก10นะครับเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งจากนั้นบวกด้วย3คงที่6บวกกัน2ครั้งได้12นะครับผลบวกสูตรที่3ได้ดังนี้8บวก2ได้10 10บวก6ได้16นะครับ16บวก9ได้25 25บวก3ได้เท่ากับ28จากนั้นบวก4คงที่ได้เท่ากับ12นะครับ2บวก1คงที่ได้3สูตรที่3ได้8 2 3นะครับ สูตรสุดท้ายสูตรที่4นะครับใช้หลักพัน1ครั้งหลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้ง หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งแล้วก็บวกด้วย1คงที่6บวก7ได้13นะครับ13บวก4ได้17 17บวก9ได้26 26บวก8ได้34 34บวก1ได้เท่ากับ35นะครับจากนั้นบวก6คงที่ได้เท่ากับ11ได้1 1บวก2คงที่ได้3นะครับรางวัลเลขท้าย2ตัวบนนะครับ37สูตรที่1เข้า3นะครับสูตรที่2เข้า3สูตรที่3เข้า3แล้วก็สูตรที่4เข้า3นะครับทั้ง3สูตร และก็มาดูนะครับงวดล่าสุดกันเลยนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ มาเริ่มจากสูตรที่1นะครับ สูตรที่1 3บวก8นะครับได้11 11นะครับ เลือกหน้าครั้งที่2นะครับ11บวก9ได้20 20บวก8ได้28นะครับ28บวก3ได้เท่ากับ31ได้1นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้2นะครับ2บวก3คงที่ได้5งวดที่ผ่านมาสูตรที่1ได้1 2 5นะครับ ทีนี้มาดูสูตรที่2สูตรที่2นะครับ สูตรที่2นะครับ3บวก8ได้เท่ากับ11ได้1นะครับจากนั้นบวก1คงที่ได้2นะครับ2บวก4คงที่ได้6สูตรที่2นะครับได้1 2 6ต่อมาสูตรที่3นะครับ7 3บวก4ได้7 7บวก3ได้10 10บวก8ได้18 18บวก3ได้เท่ากับ21ได้1นะครับจากนั้นบวก4คงที่ได้5 5บวก1คงที่ได้6นะครับ สูตรที่3ได้156ทีนี้สูตรสุดท้ายนะครับ7บวก6ได้13 13บวก5ได้18 18บวก8ได้26 26บวก8ได้34 34บวก1ได้35 5บวก6คงที่ได้เท่ากับ11ได้1นะครับแล้วก็1บวก2คงที่ได้3ทั้ง3สูตรนะครับเข้าที่เลข1หลัก10บนนะครับจำนวนทั้งหมด4สูตรทีนี้เรามาดูข้อมูลนะครับในงวด วันที่16 เมษายนนะครับ2565นะครับ ผลรางวัลที่1 970618นะครับ970618รางวัลเลขท้าย2ตัวล่าง10นะครับ รางวัลเลขหน้าครั้งที่1 738รางวัลเลขหน้าครั้งที่2 391รางวัลเลขท้ายครั้งที่1 578รางวัลเลขท้ายครั้งที่2 870นะครับ ก็ให้เขียนไว้จำนวน2แถวนะจากนั้นเราจะได้คำนวณนะครับทั้งหมด4สูตรพร้อมกันนะ970618นะครับ2ตัวล่าง10 738 391นะครับแล้วก็578 870นะครับ มาคำนวณกันเริ่มสูตรที่1นะครับใช้หลัก10บน1ครั้งหลักร้อยบน1ครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งนะครับ หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่2 1ครั้งนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ สูตรแรก7บวก6ได้13 13บวก7ได้20 20บวก3ได้23 23บวก7ได้30 30บวก3ได้เท่ากับ33นะครับสูตรแรกได้3บวก1คงที่ได้4นะครับ4บวก3คงที่ได้6นะครับได้สูตรแรก3 4 6ทีนี้มาดูสูตรที่2นะครับ2 4บวก3คงที่ได้7นะครับนะ น่าจะคำนวณผิดนะครับ ใช้นะครับนะ <coughs> เลขหน้าครั้งที่2นะครับนะดังนั้นผลคำนวณผิดนะครับ เดี๋ยวมาคำนวณสูตรที่2กันใหม่นะครับ มาคำนวณสูตรที่2กันต่อเดี๋ยวค่อยคำนวณสูตรที่1นะครับ หลักหน่วยล่าง1ครั้งนะครับแล้วก็หลักร้อยนะครับโทษทีหลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2 2ครั้งนะครับ0บวก8บวกกัน2ครั้งได้เท่ากับ16เนาะได้6นะครับบวก1คงที่ได้7 7บวก4คงที่ได้11นะครับสูตรแรกสูตรที่2ได้6 7 1นะครับ สูตรที่1 7บวก6ได้13 13บวก3ได้16 16บวก7ได้23 23บวก3ได้เท่ากับ26นะครับ6บวก1คงที่ได้7 7บวก3คงที่ได้10นะครับ6นะครับมันไปชนกับสูตร สูตรนี้แล้วนะครับนะเหมือนมีโอกาสที่จะมานะครับหรือว่าหลักหน่วยนั้นจะหลุดนะยังไม่รู้กันเลยนะครับนะมีการสนับสนุนกันเกิดขึ้นแล้วนะครับในหลัก10นะทีนี้มาดูสูตรที่3นะครับ สูตรที่3ใช้หลักหมื่น1ครั้งนะครับหลักพัน2ครั้งนะหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่1 1ครั้งหลัก10เลขท้ายครั้งที่1 1ครั้งบวกด้วย3คงที่นะครับ0บวกกัน2ครั้งได้0 7บวก0ได้7 7บวก7ได้14 14บวก7ได้21 21บวก3ได้เท่ากับ24นะครับ4บวก4คงที่ได้8 8บวก1คงที่ได้9นะครับได้4 8 9นะ ทีนี้มาดูสูตรสุดท้ายนะครับสูตรที่4นะใช้ หลักพัน1ครั้งนะครับหลัก10บน1ครั้ง หลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่2นะครับ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่1ท้ายครั้งที่2โทษทีนะครับแล้วก็หลัก10เลขท้ายครั้งที่2เนาะ หลักหน่วยเลขท้ายครั้งที่2แล้วก็บวกด้วย1คงที่นะครับ0บวก1ได้1 1บวก1ได้2นะครับ2บวก7ได้9 9บวก0ได้9 9บวก1ได้เท่ากับ10ได้0 0บวก6คงที่ได้6นะครับแล้วก็6บวก2คงที่ได้8นะมาดูตัวเลขที่ชนกันมากที่สุดนะครับ6 1สูตร6 2สูตร6 3สูตรนะครับ เด่นที่6นะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับหลัก10บนในงวดนี้นะครับ6สนับสนุนกันนะครับและก็0ชนที่2สูตรนะครับ มีโอกาสที่0นะครับจะมากันมากนะครับและก็6นั่นเองนะครับดังนั้นหลัก10บนงวดนี้นะครับน่าจะผ่านนะครับนะเหลือแค่หลักหน่วยนะครับก็เดี๋ยวเรามาคำนวณกันในวันพรุ่งนี้นะครับแล้วก็จะประกบชุดกันดูเนาะสำหรับวันนี้นะครับข้อมูลหลัก10บนสนับสนุนนะครับชุด2ตัว6ชุดตรงนะครับ วันนี้จบข้อมูลนะครับกันไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับก็พบกันใหม่ในคลิปนะครับหลักหน่วยบนสำหรับวันนี้สวัสดีครับ